ช่วงนี้นะครับจะมีผู้ชมหลายท่านนะครับ สอบถามมาในเรื่องของสินเชื่อเงินด่วน หรือสินเชื่อเงินก้อนนะครับ แต่ประเด็นของเคสของผู้ชมที่สอบถามมาเนี่ยเขาบอกว่ามีตัวไหนบ้างนะครับพี่ที่มันไม่ยากจนเกินไปนะครับ หรือง่ายหรือปานกลางอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ปัญหาของเขาก็คือว่าผู้ชมเป็นพนักงานประจำนะครับ แต่ว่าไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ บริษัทก็ออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้ไม่ได้ด้วยครับ ซึ่งในลักษณะดังกล่าวนี้นะครับ หลาย ๆ สถาบันการเงินนะครับ เขาจะตีว่าเราเป็นอาชีพอิสระนะครับผมก็ได้สรุปตอบไปให้นะครับ หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ ผมลืมตอบยี่ห้อในวันนี้ไปครับผมก็เลยขอสรุปนะครับทำเป็นคลิปนี้ให้ผู้ชมได้ทราบนะครับ ดังนั้นสินเชื่อในวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะเงินด่วนเงินก้อนนะครับที่เหมาะให้เราหมุนเวียนสภาพคล่องนะครับจะแนะนำให้ 2 ตัวเลยครับ และใครคิดว่าคุณสมบัติเราเข้าข่ายตัวไหนนะครับก็เลือกสมัครตัวนั้นได้ครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราเหมาะกับตัวไหนนะครับ แต่ถามว่าง่ายไหมก็มีคนผ่านเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยที่จุดเด่นของเขานะครับ เอกสารในการสมัครไม่ยุ่งยากนะครับผม เพราะว่าไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนในการสมัครครับ ได้ทั้งพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระเลยครับ ที่สำคัญนะครับสามารถสมัครออนไลน์ผ่านแอปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปคุยไลน์กับเจ้าหน้าที่ปลอมมิจฉาชีพปลอมที่จะมาหลอกเอกสารเราครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และสินเชื่อในวันนี้นะครับเป็นเงินด่วนที่สามารถตอบโจทย์คุณได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพ หรือเกณฑ์รายได้ที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ รวมถึงการสมัครนะครับก็ใช้เอกสารง่ายๆครับ สินเชื่อในวันนี้นะครับที่ผมแนะนำไปแล้วตกหล่นนะครับก็คือยี่ห้อนี้นี่เองครับผมยี่ห้อของ AEON นะครับโดยที่วันนี้จะพูดถึงสินเชื่อ 2 ตัวนะครับมันจะมีความแตกต่างกันนะ ลองฟังดีๆ ว่าเฮ้ยคุณควรจะสมัครสินเชื่อตัวไหนที่จะเหมาะกับคุณมากกว่าครับ ตัวที่1นะครับสินเชื่อเติมสุข Happy Loan เลยครับตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะคุ้นหูอยู่แล้วนะครับมาฟังอัปเดตกันครับ ตัวนี้เราสมัครผ่านแอป AEON Thai Mobile ได้เลยนะครับผม แล้วตัวนี้ใครสมัครได้บ้างนะครับ คุณจะเป็นพนักงานประจำก็สมัครได้นะครับ เป็นอาชีพอิสระก็สบายครับผม หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ครับ แต่ส่วนมากเจ้าของธุรกิจเนี่ยเงินหมุนเวียนจะเยอะ จะเหมาะกับยี่ห้ออื่นมากกว่าครับ ถ้าคุณจะสมัครตัวนี้นะ เกณฑ์รายได้ขั้นต่ำไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระหมุนเวียนเงินเข้าบัญชีนะครับ ใน statement คุณต้องมีรายได้เข้านะครับ 5,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนครับ แต่สินเชื่อเติมสุขตัวนี้นะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่ครับ คือว่าคุณจะต้องไม่เคยมีสินเชื่อของ AEON เขามาก่อนเลยนะครับ และคุณสมบัตินิดๆหน่อยๆของเขาก็คือ คุณจะต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะครับ อายุ 20-65 ปีบริบูรณ์นะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ ตัวนี้เอาอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับ คุณเป็นอาชีพอิสระก็ควรจะอายุงาน 6 เดือนขึ้นไป หรือเขาจะอิงตาม statement 6 เดือนของคุณครับผม แล้วก็มีเบอร์โทรที่ติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ รวมถึงมีที่พักหรือที่ทำงานอยู่ในบริเวณที่มี AEON เขาให้บริการอยู่นะครับ และจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับที่บอกว่าลืมแนะนำตัวนี้ไปนะครับ ตรงเอกสารนี่แหละ เรื่องเอกสารเขามีความยืดหยุ่นครับผม ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ใช้ทั่วไปอยู่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้นะครับ เอกสารรายได้ทั่วไปนะ แต่วันนี้ในเรื่องของถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระนะครับ สมัครตัวนี้ได้นะครับผม recheck มาแล้วนะครับ เงินก้อนตัวเล็กตัวนี้นะครับ คุณใช้แค่1นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ2นะครับ statement ย้อนหลังนะครับเขาบอกว่า 3 เดือนหรือ 90 วันนะครับ แต่ผมแนะนำให้คุณเตรียม 6 เดือนไว้เลยครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ถัดมาที่สำคัญนะครับ ใช้ statement ต้องคู่กับตัวนี้ครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบิลอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เองนะครับ statement ย้อนหลังนะครับ ใช้ควบคู่กับบิลนะครับที่เป็นชื่อของเราเองนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟแบบรายเดือน หรือจะเป็นค่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ค่ามือถือเรานี่แหละที่จ่ายรายเดือนนะครับ หรือจะเป็นค่าอินเทอร์เน็ตบ้านก็ได้นะครับ ที่จ่ายรายเดือนเช่นกันนะครับ หรือคุณจะโชว์เป็นค่าประกันชีวิต ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันอุบัติเหตุก็ได้นะครับ เอาแบบรายเดือนนะครับผม พวกนี้นะครับถ้าเป็นชื่อเราสามารถใช้อ้างอิงได้ครับ เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอครับ สรุปว่าสินเชื่อเติมสุขตัวนี้นะ เวลาเราดาวน์โหลดเอกสารนะ ใช้ 3 ตัวคือสำเนาบัตรประชาชนนะครับ statement นะครับ แล้วก็บิลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดยที่ตัวนี้นะ ถ้าเขาอนุมัตินะครับ เขาจะอนุมัติให้คุณสูงสุด 8,000 บาทครับผม แล้วลักษณะของการอนุมัตินะ ถ้าอนุมัติแล้วนะครับ เงินก็จะเข้าไปในแอป AEON Thai Mobile ที่เราสมัครนี่แหละครับ แล้ววิธีใช้ของสินเชื่อตัวนี้นะ สมมุตินะ อนุมัติมา 8,000 ใช่ไหมครับ การเบิกถอนหรือการกดถอนเนี่ยจะต้องถอนเป็นก้อนเดียวทั้งหมดออกมานะครับ ก็สมมติอนุมัติ 8,000 เราก็ต้องถอนทั้งหมด 8,000 ออกมาใช้ครับ จะแบ่งใช้ออกมา 1,000 2,000 3,000 4,000 ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีบัตรให้เรานะครับ ดังนั้นการถอนก็ไม่ได้ยากเลยครับ สมมุติว่าเราได้รับการอนุมัติมาแล้วใช่ไหมครับ อยู่ในแอปนะครับ เราสามารถถอนแบบไม่ใช้บัตรก็ได้นะครับ ที่ตู้ของธนาคาร 3 ธนาคารดังนี้นะครับ 1 ก็คือธนาคารกสิกรไทย 2 ธนาคารกรุงเทพนะครับ 3 ธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งส่วนมากก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า 3 ธนาคารนี้นะครับ ตู้เขาเยอะจริงๆครับ สมมุติเราเบิกออกมาใช้แล้วใช่ไหมครับ มันจะ fix การผ่อนนะครับอยู่ที่ 6 งวดนะครับผม ตัวนี้นะครับคุณจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณต้องผ่อนจบทั้ง 6 งวดก่อนเลยนะครับ เงิน 8,000 บาทก็จะเข้าไปอยู่ในแอปของ AEON Thai Mobile เช่นเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าหมุนออกมาแล้วนะครับ แล้วคุณมีสภาพคล่องที่ดีชำระคืนหมดแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้อยากให้คุณกดมาตลอดนะครับ อยากให้ใช้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับผม ถัดมานะครับสินเชื่ออีกหนึ่งตัวของ AEON นะครับที่ลืมไปมองข้ามไปนะครับ ถามว่าดีกว่าสินเชื่อเติมสุขหรือเปล่านะครับ ลองมาฟังกันครับ เขามีข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างกันนิดเดียวเองครับ ตัวนี้ครับสินเชื่อ Digital Your Cash ครับผม ถามว่าดีกว่าตรงไหนนะครับ ตัวนี้สมัครผ่านแอป AEON Thai Mobile เช่นกันครับผมมาสมัครได้ทั้งพนักงานประจำนะ อาชีพอิสระ แล้วก็เจ้าของธุรกิจก็ได้ครับ แต่จะเหมาะสำหรับอาชีพอิสระตรงนี้ครับ ตรงที่ตัวนี้นะครับ คุณจะเคยมีสินเชื่อตัวไหนของ AEON เข้ามาก่อน ก็สามารถสมัครตัวนี้ได้ครับ ดังนั้นคุณก็สามารถเลือกได้นะครับ คุณจะสมัครสินเชื่อเติมสุขก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาสมัคร AEON Your Cash นะครับ แต่ถ้าคุณสมัคร AEON Your Cash แล้วนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้วจะไปสมัครสินเชื่อเติมสุขอันนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนคุณสมบัติผู้สมัครของตัวนี้นะครับ คือคุณต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับ อายุเหมือนเดิมนะครับ 20-65 ปีนะครับ ส่วนเกณฑ์รายได้ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระนะครับ เขาเอารายได้ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ โดยที่ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับ เอาอายุงานแค่ 4 เดือนครับ ตัวเมื่อกี้ 6 เดือน ตัวนี้ 4 เดือนครับ ส่วนเอกสารที่ใช้นะครับสำหรับอาชีพอิสระง่ายกว่าตัวเมื่อกี้ครับผม เอาแค่สำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้บิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ หรือค่าอื่นๆนะครับ ประกอบ statement เหมือนตัวเมื่อกี้ครับ ซึ่งสินเชื่อ Digital Your Cash นะครับ ถ้าเขาอนุมัตินะ จะอนุมัติให้สูงสุด 5 เท่าของรายได้นะครับ จะไม่อั้นที่ 8,000 เหมือนตัวเมื่อกี้ครับ ส่วนลักษณะถ้าอนุมัติแล้วนะครับ เงินก็จะเข้ามาอยู่ในแอป AEON Thai Mobile เช่นกันครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องถอนทีเดียวทั้งก้อนเหมือนตัวเมื่อกี้ ให้เราเลือกกดมาใช้ได้ตามความจำเป็นครับ ส่วนเวลาจ่ายนะครับก็ผ่อนจ่ายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นต่ำที่เขากำหนดนะครับ หรือคุณจะโปะทั้งจำนวนก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าถ้าโปะปิดทั้งจำนวนนะครับ สามารถโทรเช็คยอดก่อนได้นะครับ ว่าถ้าเราปิดวันนี้เนี่ยยอดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วค่อยโปะปิดเขาครับผม ตัวนี้ถ้าคุณจ่ายไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะฮะเงินต้นก็จะเข้ามาอยู่ในวงเงินแอปเช่นเดิมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ 2 สินเชื่อในวันนี้นะครับของ AEON นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเติมสุข หรือว่าจะเป็นสินเชื่อ Digital Your Cash นะครับ ตัวนี้เกณฑ์เอกสารเขาง่ายนะครับ เหมาะทั้งนะครับทั้งพนักงานประจำก็ได้นะครับข้าราชการก็ได้นะ พนักงานรัฐวิสาหกิจก็ได้นะครับ อาชีพอิสระยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลยนะครับ หรือคุณจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ลองดูได้ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณได้เสริมสภาพคล่องนะครับ อย่าลืมนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ ถ้ามีสภาพคล่องที่ดีแล้วนะครับ ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินไวๆครับผม ไปเจอโฆษณาสินเชื่อที่ไหน ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือว่ามิจฉาชีพนะครับ แคปหน้าจอมาสอบถามเราได้ที่ inbox ของเพจเราได้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ